เอาข้างหน้านั่งลงเอาพร้อม หนึ่งสองสามยกโป้หน่อยเจ้า นี่เยี่ยมนะ โอเคครับขอบคุณครับ ต่อไป ทางหลักศิลาทุ่งเอามา ขออนุญาตฝั่งแดดนี้ก่อน ถ้าแดดก็เดินเข้ามาร่มก่อนนะครับถ้าถ้ามันถ้ามันร้อนเด้อเดินเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมจะเรียกทีละหมู่บ้านนะครับ เออ ถ้าถ้าถ้ายังยังได้ก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่เป็นไรขอบคุณนะครับไม่นาน เอามาครับ หลักศิลาทุ่ง ท่านผู้ใหญ่พูนทรัพย์เออโอ้ยลูกสาวเพิ่นสูงขาว ยาวอาดลาดนะครับเป็นตาสะอ่อน อ้าวอ้าวข้างหน้าย่อเข่าลงนิดนึงมาฝั่งนี้ด้วยครับมาฝั่งนี้ด้วย อ่ามาฝั่งนี้ด้วยฝั่งเหนือเนี่ยฝั่งฝั่งทางผมเนี่ย เออขยับมาขยับมา
ขยับมาครับเร็วๆหน่อยนะครับหมู่อื่นร้อน
ขยับมาครับขยับมาข้างหน้าย่อเข่าลงครับข้างหน้าย่อเข่าลง ออกออกปีกข้างๆเลยครับหมดอยู่แล้วครับเออขยับออกข้างๆด้วย เอาข้างหน้าย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย เออ นั่งพับเพียบโลกอะไรดอกสนามเฮามันสนามหญ้าเนาะ เออเอา
หลักศิลาธงนี่ก็มามัดบ้านคือกัน
เออโอ้ย เอาพร้อมไหมยังหนึ่ง หนึ่งสองสามยกโป้หน่อยครับนี่ สุดยอดเอาเดี๋ยวเพิ่นกล้องเพิ่นมีอยู่เอา เอาหนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อยครับขอบคุณครับ ต่อไป บ้านพระกลางใต้ โอ้ทางฝั่งนี้ประท้วงแล้วฝั่งนี้ประท้วงขยับเข้ามาก่อนก็ได้ครับขยับมาล่มก่อน ขยับมาล่มก่อนครับถ้ามันแดดร้อนนะครับขยับเข้ามาก่อนแต่แป๊บหนึ่งครับ เออเข้าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกทีละหมู่บ้านครับ รอกันแป๊บหนึ่งครับแหม ท่านจะได้ภาพสวยๆเนาะ เออท่านจะได้ภาพสวยๆครับ ท่าน ผู้นำนะครับท่านเห็น ความสมัครสมานสามัคคีเห็นพี่น้องได้มาร่วมงานนะครับ ก็มีกำลังใจในการที่จะจัดงานให้พี่น้องนะครับนะ เพราะว่า งบประมาณทั้งหมดนะที่เราได้จัดนี้ก็เพื่อพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งทั้งนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็ใช้งบประมาณของทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับมาเพื่อจัดกิจกรรมดีๆให้กับพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่ง อ้าว พระกลางใต้สู้หนึ่งสองสามยกโป้หน่อย โอเคครับขอบคุณครับ มาฝั่งนั้นเดินมาครับเดินมาฝั่งโน้น บ้านอะไร หมู่สิบหกป่ะนะ เอาสิบหกมาครับสิบหกมา เออบ้านอะไรสีชมพูเดี๋ยวเอาบ้านสีชมพูดีก่อนมา เอาเราตาลงตาลมา เอามาเร็วๆครับเร็วครับเร็วครับเดินมาครับ อ่ามาครับ
ใจเย็นครับใจเย็นได้ถ่ายทุกหมู่บ้าน
อ่าเพื่อความสวยงามเด้อพี่น้องเด้ออ่าใจเย็นนะครับเสร็จแล้วท่านจะไปถ่ายถ่ายตรงสนามอีกก็ได้ครับนี่จะได้สวยนะครับ ขยับมาอีกหน่อยขยับมาเหนือหน่อยเออหมายมันครึ่งครึ่งครับ คนน้อยแถวเดียวก็ได้อย่าไปยืนซ้อนกันครับมันจะไม่เห็นหน้า นะครับเนี่ยขยับมาฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยขยับมาอีกขยับมาอีกเออไม่ต้องไปยืนซ้อนสองครับ แถวเดียวก็หมดครับอ่า อ้าวเตรียม หนึ่งสองสามยกโป้หน่อย อ้าวโอเคครับเรียบร้อยครับ หมู่สิบสี่หมู่สิบหกเรียนเชิญมา ขอสิบห้าแล้วยังสิบห้าอีกโอ้โหนี่ยังเยอะ
เอาสิบห้ามาก่อน
ฝั่งนี้ก็ยังเยอะใจเย็นเด้อใจเย็นใจเย็น
จอแล้วจอแล้ว <laughs> ใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งประท้วง
ยับ
เอาสองสาม เอารถแห่นะครับรถขอขออย่าแซงนิดหนึ่งรถแห่นะครับเอาเปิดได้เลยครับขยับไป ศาลาโดมนะครับรถแห่ไปไปบรรเลงได้เลย นะครับ
อ้าวเอาไม่ต้องซ้อนกันไม่ต้องซ้อนกันเออแถวเดียวเลยครับแถวเดียวเลยท่านท่านอบตเออยืนอยู่นี่เลย เอา หนึ่งสองสามยกโป้หน่อย สิบห้านี่สู้นะสีเหลืองโอเคครับขอบคุณครับ ต่อไปสิบหกครับมา เอาเข้าเต็นท์เลยนะครับเราเขียนไว้ให้แล้วนะครับอยู่ในเต็นท์นะครับโอ้ยพี่น้องเอาเต็มสนามมาเนี่ย
ใจเย็นก่อนเด้อบรรณธรรม
เสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อรอชมรอเชียร์ทีมกีฬาเอโรบิกก่อนเด้อนะ นะ หมู่สิบหกนี้มีทาง สถานีตำรวจภูธรหลักศิลานะครับนะร่วมด้วยนะครับ ปีนี้ก็มี ทีมฟุตบอลนะ มาร่วมทำการแข่งขันสนับสนุนด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น หน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะครับก็ให้ความร่วมมือทั้งตชดด้วยทั้งสภ.หลักศิลานะครับ และก็ทางโรงเรียน อ่านะครับ อ้าวข้างหน้าย่อตัวลงหน่อยครับเดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นนะครับอ่าย่อตัวลงหน่อย อ่า อ้าวเตรียมหนึ่งสองสามยกโป้หน่อยครับ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับต่อไปนาทามมานาทามโอ้ย สูงขาวยาวอาลาด
บ้านนาทามเข้ามาได้แล้ว
ลูกสาวท่านประธานเนี่ย ลูกสาวกำนัน อ่ามามามา เชิญเชิญโอ้ยเสืองามเนาะ อ้าวแถวเดียวครับสองแถวก็แถวหน้าก็ย่อลงครับนั่งลงแถวหน้านะครับ ข้างหลังจะได้เห็นนะครับ อ้าวมามามา อ้าวพร้อมไหมยังเอาข้างหน้าย่อลงหน่อยย่อลงหน่อย อ่าเตรียมตัว มองกล้อง สองสามสี่ ยกโป้ร้อยเย้ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมาก ขอบคุณหมู่หกนาทามต่อไป หมู่ห้าวะเนี่ยโอ้ โอ้หมู่หกเสียบบองอย่างนี่วะ โอ้เสียบหมู่ห้า โอ้มามาไม่เป็นไรนะครับอ่า เราพี่น้องกันเองเนาะอันนี้ก็หยอกว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ พาดตัว
หนึ่งกับสาม
มีแต่ผูกงามๆเนาะโอ้ยเหลืองม่วงเหลืองม่วง จังเบิ่งเอาเด้อ ในการ บ่ <laughs> โอ้เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะจับฉลากนะครับว่าหมู่บ้านไหนจะได้แข่งกับไหนนะครับอ่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีธงนะว่าทีมไหนจะเจอทีมไหน เอาขยับไปทางใต้หน่อยขยับไปทางใต้หน่อยเพราะว่าทางเหนือรู้สึกว่าจะเยอะนะครับอ่าเอาไปทางใต้หน่อย ไปทางซ้ายเวทีหน่อย เอาข้างหน้า นั่งลงครับข้างหน้านั่งลงครับนั่งลงนะครับ เออข้างหน้านั่งลง ข้างหลังจะได้เห็นหน้าเด้งั้นไม่เห็นหน้าเห็นตากันเด้ อ่า ท่านสุริยันเพียพลแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ เยาวลักษณ์นะครับนี่นำทีมบ้านธาตุน้อยนะ เอาหนึ่งสองสามยกโป้หน่อย นี่โอเคนะครับอขอบคุณครับ หมู่ห้ารอชมผลงานหมู่ห้านะครับโอ้ย แชมป์เก่าบ่โอ้ย บ่ อ๋อหลายปีแล้วเนาะเขาติดมาเนี่ยเนาะ เอามาบ้านพระกลางทุ่งหมู่หนึ่ง ท่านผู้ใหญ่สาธินีจันแดงแล้วก็ท่านบันเทิงแสนเวียนนะครับ โอ้ยหมู่หนึ่งเพิ่งกับขนมาเบิดบ้านด้วยกันได้เนี่ย เออ มีแต่สาวสำน้อย
คุณยายล้อมก็มาด้วยนะ
<laughs> ยาม ยามเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่นก็ไปโรงเรียนผู้สูงอายุยามแข่งกีฬาเยาวชนก็มาแข่งกีฬาเยาวชน <laughs> อ้าว จังหน่อยนี่งานสงกรานต์นี่เลยจังหน่อยเนี่ยนะครับอีกสองสามเดือนเนาะ อ้าว โอ้เอาเอาย่อย่อลงในบอทั้งนาเนี่ยแข้งเขายังดีวะแข้งยังดีเลย โอ้ยยังย่อได้อยู่ นะครับ เนี่ยมีแต่ผู้สุขภาพดีแข็งแรง อ้าวหมู่หนึ่งพร้อมหนึ่งสองสามยกโบรอยเจ้า โอ้สุดยอดอ่า โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ ต่อไปเอาเข้าเต็นท์เลยนะครับเข้าประจำเต็นท์นะครับอ่าเอาพี่น้องอยู่น้ำกันเด้อโอบุญเด้อน้ำเต็นท์เด้อ ต่อไปหมู่ใดวะนี่
หมู่สองหมู่สองพระกลางท่า
หมู่สองเอาหมู่สองมา ขั้นห้อนกับขยับมาเด้อ เออหมู่บันมงฮีขยับมาเด้อขั้นห้อนเด้อ เอาหมู่สองครับเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่ขวัญใจมหาโคตร แล้วก็ ท่านพิเชษฐ์อาคาศรีวรนะผู้นำเข้มแข็ง โอ้ยสอนสีเสือเพิ่นสดใสธาตุพนม
ปิดท้ายด้วยหมู่สามหมู่สามนะครับหมู่สองก่อน
อ่ามามา เอาไปฝั่งนู้นหน่อยฝั่งใต้หน่อยเดินไปฝั่งทางซ้ายมือเดินไปอีกครับเดินไปอีกครับ อืม อ่าขยับไปทางทางทางโน้นหน่อยทางใต้หน่อยเพราะว่าให้มันครึ่งครึ่งเวทีถ่ายภาพออกมาจะได้สวยงามครับ เออเอา เอาเตรียม หนึ่งสองสามยกโป้หน่อยเย้ อ้าวขอบคุณครับ ต่อไปบ้านมุงฮีมามุงฮี ท่านผู้ใหญ่นงเยาพรมอารักษ์นะครับนี่นำทีม เยาวชน <laughs> อาทิตย์หน้าเด้ออาทิตย์หน้าเลือกตั้งหมู่สามนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องมุงฮี นะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเลือกตั้ง ท่านสมาชิกสภาอบตพระกลางทุ่งเลือกตั้งซ่อมหมู่ที่สามนะครับอาทิตย์หน้านะครับที่ศาลาประชาคม
บ้านนายกสุดท้ายบ้านนายก
เอาขยับไปหน่อยครับขยับไปหน่อย
เอาสุดท้าย
เอา มามาเอายืนข้างหน้ายืนข้างหน้ามันหมดอยู่อย่าอย่าซ้อนกันเยอะอย่าซ้อนกันเยอะเออเพราะมันเต็มเวทีอยู่ครับ เอาออกไปข้างหน้าเลยออกไปข้างหน้าเลย ข้างหน้าย่อลงหน่อยเอานั่งลงครับข้างหน้านั่งลงนะครับ ข้างหลังจะได้เห็นหน้ากันทุกคนครับ เอาได้หรือยัง เอาหนึ่งสองสามยกโป้หน่อยเยี่ยมโอ้ โอเคครับขอบคุณครับหมู่สามต่อไปหมู่สี่ โอ
ปิด้ท้ายด้วยหมู่ที่สี่ครับหลังศิลาเหนือ
เอามามามาหมู่สี่นะฮะ
บ้านท่านนายกสวัสดิ์นะครับ
เออ สีเขียวเขียวขาว นี่ ป้าตัวผลมาจากประเทศใดอะนะนะหัวยังหยองนะ <laughs> แคมเมอรูนบอกเรื่องใดหรือแอฟริกา โอ้ยสุดยอดสุดยอด หาครับมาครับ เออ
ป้ายป้ายอยู่ตรงกลาง
เอา เอาขยับไปครับ
เอาคุณนายประไพป้ายตรงกลาง
อืม นำทีมโดยคุณนายท่านนายก <laughs> แต่แต่ว่าบริมีสิทธิพิเศษไหนอันเต้นแอโรบิกนี่ก็เสมอกันในทุกหมู่บ้านนะครับอ่า สู้ด้วยความสามารถนะ เอานักกีฬาทุกทีมนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับเตรียมตัวนะครับ ทีมแสดงเปิดงานนะครับเตรียม เตรียมมาเลยครับทีมแสดงเปิดงานนะครับสองชุดนะครับ เพลงเราเตรียมให้พร้อมนะครับ เอายกโป้หน่อยโอ้สุดท้ายแล้วนะครับสุดยอดมากนะครับ เอาขอบคุณทุกทีมทุกหมู่บ้านนะครับขอบคุณท่านประธานแล้วก็ท่านผู้นำท่านแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านด้วยนะครับที่ได้นั่งเป็นสักขีพยานถ่ายภาพ อะไร โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนบนเวทีอีกนิดนึงครับ
เจ้าที่เราก็อยากจะถ่ายภาพด้วยนะครับ
อ่า สายอะไรเจ้าหน้าที่อบตมา มามาเจ้าหน้าที่อบตเนี่ย อ่าเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญทุกคนทุกคนทุกคน มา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  ถอยมาอีกก็ได้ลิ้นถอยมาอีกถอยถอยหลังมาอีกเออถอยถอย
มาน้องๆน้องๆเจ้าที่อบต
ถอยหลังมาอีก เออโอเคโอเคโอเคมามามา
ถ่ายภาพร่วม
มาเร็วมาเร็วทุกคนมาบอยมาวี่มา อย่าช้าอย่าช้ามาเร็วๆ เออยืน
มาเลยครับมาเลย
ยืนแถวเดียวแถวเดียวแถวเดียวพุ่นทางซ้ายผมก็ว่างอยู่พุ่นไปทางซ้ายนั่น